คือพี่เบิร์ดภูมิใจมากนะครับที่ ที่ได้รับรางวัลนี้ เพราะวันนี้เป็นรางวัลพระราชทานนะครับ ซึ่ง เรียกว่า กว่าเราจะเดินทางกันมาไกลจนถึงวันนี้ เราต่างก็รู้จักกัน ในทุกๆเรื่องแล้วนะครับ เรา เรารู้แล้วว่าการทำงานของพี่เป็นอย่างไร และการของพี่งานของพี่มันมันไม่ใช่ มันไม่ใช่งานที่ต้องทำคนเดียวครับ ทีมงานของพี่ทั้งทีมเลย แล้วก็พี่ว่า รางวัลไม่ใช่ของพี่คนเดียว เป็นของพวกเราทุกคนครับ
อืมความที่เป็นพี่เบิร์ดแล้วก็ยืนยาวมาจนถึงทุกวันนี้พี่เบิร์ดเอ่อรู้สึกว่าเราเป็นแรงบันดาลใจยังไงให้กับคนบ้างครับ
พี่เบิร์ดว่าคงจะต้องมีบ้างนะ เป็นแรงบันดาลใจเนี่ย แล้วก็ พอถึงทุกวันนี้เนี่ยพี่เบิร์ดคิดคิดกับตัวเองนะครับว่า ด้วยอายุอานามเราก็ สิบหกอีกครั้งแล้ว
ยังหนุ่มอยู่
ก็ก็คิดว่า คงจะทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็อยากจะบอกน้องๆกับ ศิลปิน artist ทุกคนที่เข้ามาตรงนี้นะครับว่า คนไทยอ่ะน่ารักที่สุด อยู่ต้องรักเขาก่อน แล้วอยู่จะต้องและอยู่จะได้ความรักนั้นกลับมาอยู่อยู่อยากได้อะไร อยู่ต้องให้ก่อน แล้วอยู่จะได้กลับคืน ถ้าอยู่ได้แค่เงิน อยู่ก็จะได้เงิน
จ้ะ
แต่ถ้าอยู่อยากได้หัวใจ ดูตัวอย่างให้ดูครับ
จ้ะคำว่าหน้าม่านคุณภาพหลังม่านคุณธรรมเป็นคำที่แบบว่า จับต้องได้มากๆพี่เบิร์ดภูมิใจกับคำนี้ยังไง
ว่าภูมิใจภูมิใจครับ เพราะว่าสิ่งที่เบิร์ดอยู่เนี่ยพี่เบิร์ด อยู่ต่อหน้าผู้คนอย่างเนี้ยอยู่หน้าข่ายอยู่หน้ากล้องแล้วอีกทีนึงก็คือไม่มีใครเห็นพี่เบิร์ดเลยครับพี่เบิร์ดอยู่บ้าน อยู่บ้านอยู่หน้ากล้องนั่นเอง <coughs> ทีนี้ เมื่อมี ตอนต่อหน้า และลับหลัง ที่เราต้องมีคุณธรรมอยู่ตลอดเวลาพี่เบิร์ดว่า น่าคิดมากๆแล้วก็เป็นคำที่มีคุณค่ามากและพี่เบิร์ดขอ ขอบคุณมากๆนะครับที่มีรางวัลนี้เกิดขึ้นให้กับพวกเรานะครับแล้วก็ ขอขอบคุณทีมงานของ Nine Entertain ทุกคนด้วยนะครับที่คิดค้นไม่หยุดหย่อนเลยนะครับว่า ค้นคิดสิวะค้นคิดคิดค้นเออได้ทั้งคู่ นะครับขอบคุณมากๆเลยครับผม
การมีรางวัลการันตีมัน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 ทำให้ตัวศิลปินเองต้องต้องคงคุณภาพไว้ยังไงบ้างครับ
การมีการันการันตีพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดพูดให้ดังนะครับเพราะว่าหมูหมูแล้วยังใส่ มาอีกอะ <laughs> คำว่ารางวัลก็คือ เหมือนประกาศนียบัตรให้กับนักแสดงให้กับนักร้องให้กับอาร์ตตัว artist ว่าอยู่เก่งทางด้านนี้อยู่ดีทางด้านนี้แต่ว่านั่นอีกนั่นก็เป็น แค่ แค่คมเดียวนะครับอีกอีกด้านนึงก็คืออยู่ต้องทำให้ได้อย่างที่เขาหวังอย่างที่เขาตั้งใจอย่างที่เขาให้รางวัลมาครับผม
พี่เบิร์ดอยากจะบอกอะไรกับบุคคลที่เห็นพี่เบิร์ดยังคงเป็น idol แล้วก็อยากจะเป็นเหมือนพี่เบิร์ดบ้างคะ
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดอยากจะบอกอะไรกับทุกๆคนที่ อยากจะบอกครับพี่เบิร์ดอยากจะบอกว่า เขาบอก อีกทีเหมือนเดิมเหมือนกันนะครับว่า ต้องรักก่อน รักเขาก่อนแล้วเขาถึงจะรักเราครับ
จ้ะ